สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรวมนี้ครับผมรวมแสงเกียรติยศนะครับผมซึ่งแสงเกียรติยศที่ได้มานั้นผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แสงที่เราจะได้นั้นก็จะมีทั้งหมดอยู่กันทั้งหมดสองแสงด้วยกันซึ่งแต่ละแสงจะความสามารถแตกต่างกันด้วยนะครับผมซึ่งแสงที่ว่านั้นก็คือแสงนี้ครับผมเป็นแสงจดหมายแฟนกับแสงดาวตกนะครับผมโอเคก็วันนี้จะทำการแน่นอนว่าแน่นอนรวมนะครับผมคือคลิปนี้คลิปสั้นไม่ต้องห่วงคลิปนี้คลิปสั้นอยู่นะครับผมเราจะทำการรวมนะครับผมซึ่งแสงที่เราจะเอามารวมนั้นผมจะหาจี้แบบดีๆก่อนนะครับผมคือแบบเอ่อจี้ที่แบบต้องใช้รวมนะครับผมจริงๆผมก็มีแล้วล่ะจี้ในใจก็ผมกะว่าจะเอาชิ้นนี้ครับผมเอ่อหลุมดำนะครับผมเอ่อหลุมดำตัวนี้นะครับผมผมจะเอาหลุมดำสองตัวก็อีกหลุมดำตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับผมไออ่าตัวใหญ่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออ่านจี้แสงก่อนนะครับผมซึ่งจี้แสงแต่ละอันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับผมก็หวังว่าเดี๋ยวผมเอาจี้จดหมายแฟนก่อนขอให้ได้ของดีนะขอให้ได้ของดีมารวมมารวมเลยมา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 แสงแสงแสงอะไรแสงอะไรแสงอะไรโอ้โหเอ่อแสงนี่มันแสงฟรีค่าธรรมเนียมเราไม่เอาอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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 เปลี่ยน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 โหขอแบบของดีเหอะโอ้แสงฟรีค่าธรรมเนียมโอ้โหอยู่โอ้โหกับลองสามมารวมดูดิแสงอะไรแสงอะไรรวมมาดูดิรวมได้แสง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 โอ้โหแสงพื้นที่ทีมเอ้ยเนาะโอ้โหเกมปีเลยเดี๋ยวผมขอรีแสงคืนก่อนดูดิว่าจะได้อะไรดูดิว่าจะได้อะไรดูดิว่าจะได้อะไรโอ้โหตกพื้นที่โอลิมปิกเอ้ยโหเข้มเข้มจัดจัดเข้มโคตรโคตรเข้มสุดๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเออเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้โอเคมาเราได้แล้วชิ้นหนึ่งก็คือแสงตัดนางฟ้านะครับผมที่จริงมันไม่ใช่ของแสงจดหมายแฟนหรอกปะโถมันจะเป็นแสงคือแสงระดับสูงนะครับผมผมต้องการรีที่จริงอ่ะผมต้องการรีทิ้งนะครับผมโอเคส่วนจี้ต่อไปที่เราจะทำการรีไอแสงต่อไปคือแสง victory นะที่ผมสังเกตอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมเอาสักจี้หนึ่งเอาเป็นจี้ชิ้นนี้แล้วกันเนี่ยเป็นเป็นแสง victory นะครับผมก็แสง victory ก็จะมีหนึ่งเพิ่มโอกาสทอน double ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สอง เมื่อตกเกาะร้างออกจากเกาะทันที สาม เมื่อตกหลุมดำสามารถมุดหลุมได้ สี่ เมื่อเล่นเกมชนะโบนัสจะขึ้นที่ทุกที่ ห้า เมื่อตกพื้นที่การ์ดดวงโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกการ์ด หนึ่งถึงสอง ใบ หก จะเป็นออฟฟรีข้ามธรรมเนียมและเจ็ดแล้วก็เป็นพื้นที่ทีมนะครับผมก็ถามว่าที่จริงหลุมดำผมจะเอามารีนี่นะ เอ่อชิ้นเนี้ยที่จริงผมจะ ผมว่าผมมีถุงมือไททันอยู่แต่ว่าถุงมือไททันผมจะทำไว้สองออฟเวอร์ชันคือซึ่งออฟสร้างหลุมดำแล้วก็อีกอันนึง แต่ถามว่าออฟสร้างหลุมดำที่จริงก็ไม่จำเป็นแล้วนะเพราะว่าอ่าเรามีเอเขาเรียกว่าแบบ ไอเขาเรียกว่า <laughs> ลืมแล้วอุปกรณ์เขียนแบบอวกาศนะครับผมโอเคมา ที่จริงคอออฟนั่นน่ะเออผมคอออฟเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ขอเป็นคอคอออฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเปิดมาซุ่ม อันแรกมาเปิดนี่ได้ออฟออฟโอ้โหออฟการ์ดดวง เอ่อ รีก่อน มีมีอยู่มีอยู่ออฟการ์ดดวงมีอยู่ ที่สองครับรวมเป็นออฟออฟออฟโอ้โห ออฟการ์ดดวงเฮ้ยอันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออฟ ออฟอะไรเนี่ยออฟอะไรออฟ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  ออฟฟรีค่าธรรมเนียม เฮ้ย คุณคลิกเลยคราวนี้โอ้โหแต่ละแสง ผลสรุปเลยนะ อันนี้ผลสรุปเลยนะเค็มโคตรเค็มปีอ่ะโอ้โห เค็มจัดจัดเค็มโคตรโคตรโอ้โหตาย เค็มสุดยอดเลยนะครับผมโอเคก็ดูจากสภาพแล้วมีอันมีอันดีอันเดียวก็คือแสงที่ผมอยากได้คือแสงตัดหลังฟ้าก็จะเป็นของหลุมดำ ที่จริงผมอยากจะเป็นเอ่อออฟเขาเรียกว่าออฟ เอ่อออฟป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าดูสภาพให้มาก็เป็นเอ่อออฟ <laughs> ฟรีค่าธรรมเนียม ปวดเฮดเลยคราวนี้โอ้โหต้องหาเดี๋ยวผมต้องหาแสงรีคืนด้วยน่ะเนี่ยต้องหารีคืนด่วนเอ้ยเดี๋ยวของอมดาวเออ เดี๋ยวของอมดาวเดี๋ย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 วเอ้ยเอามาสักหน่อยดิเปล่าหรอกคือ ผมอยากหาแสงดีๆไงประเด็นอ่ะผมไม่มีแสงดีๆด้วยไง โอเคมา อ่ามาตรง เอ่อไหนถุงมือเนาะถุงมือถุงมือถุงมือมีมีสองเวอร์ชันโอเคอันนี้ แสงอมดาวแสงอมดาวก็จะมีมีป้องกันห้าสิบเปอร์เอ่อตกพื้นที่ก่อร้างแปดสิบ ทอดับเบิลยี่สิบแปดตัดหลังฟ้าเจ็ดสิบทอดับเบิลสามครั้งสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูหน้าสามช่องฟรีค่าธรรมเนียมเอ่อออฟกัสดวงแล้วก็ออฟตกพื้นที่โอเค ของดีเหอะของดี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 โอ้โหทอดับเบิลสามครั้งไปสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เที่ยวรอบโลก โอ้ย ตึงเลยคราวนี้โอ้โหตายเออ เดี๋ยวค่อยดีเดี๋ยวค่อยดีที่หลังพอก่อนพอก่อนโอ้โหดูแต่สภาพแล้ว เค็มปีเลยโอ้โห เค็มสุดๆเค็มสุดยอดนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมขอทำการสรุปเลยว่าแสงที่ได้มาทั้งหมดห้าแสงนั้นโอ้โห เค็ม เค็มสุดยอดโอ้โหเค็มแบบไม่มีอะไรเหลือเลยโอ้โหให้ตายเหอะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดเดี๋ยวจะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับผมของเกมเศรษฐีนะครับถ้าเกิดใครที่จะลงสมัครก็ในเว็บเพจของในของไลน์เกมเศรษฐีเปิดรับสมัครนะครับผมเดี๋ยวผมก็น่าจะ ลงนะเดี๋ยวผมก็น่าจะลงเพราะว่าผมเห็นจี้ทัวร์นาเมนต์ด้วยไง ที่จริงก็จะลงก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกเห็นจี้ทัวร์นาเมนต์ก็อยากจะลง แค่นี้แหละประเด็นนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอทำการจบคลิปนี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดกันได้โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย